แต่เหลือเท่านี้แหละทุกคนพันกว่าใบมันเหลือเท่านี้จริงๆเดี๋ยวตอบกับคอมเมนต์นี้นะทุกคนปัญหาหลักๆเลยที่เพื่อนๆคอมเมนต์สอบถามมาแล้วก็ทัวร์ลงแอดมินฉ่ำมากนะอยากซื้อกดตรงไหนตะกร้าไม่มีนะจะให้ซื้อยังไงใช่ไหมทุกคนบางทีอ่ะถ้าตะกร้าไม่มีเนี่ยของมันคือของหมดนะแต่แอดมินไม่มั่นใจว่าบางกรณีเนี่ยตะกร้ามันอาจจะมีปัญหานะทำให้ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างเนาะที่แบบเพื่อนๆกดช้อปปิ้งมากดซื้อมามันจะหายไปเนาะแอดมินก็ต้องขอโทษมากๆเลยนะทุกคนแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่เจอตะกร้าเนาะให้เข้ามาดูที่หน้าโปรไฟล์ร้านแอดมินนะแล้วก็กดเลือกที่ playlist ถังแช่นะทุกคนคลิปอื่นๆเนี่ยที่ไม่มีปัญหานะที่ตะกร้ามันไม่มีปัญหาเนาะก็สามารถกดสั่งซื้อได้ปกติเด้อเดี๋ยวยังไงแอดมินจะรีวิวให้ดูคร่าวๆนะตอนนี้ วันนี้วันที่นี่วันนี้วันจันทร์ที่26นะเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะสต็อกเหลือประมาณแค่นี้เลยทุกคนส่วนใหญ่จะเหลือแค่ถังเล็กๆนะถังใหญ่ๆเนี่ยมันหมดแล้วนะมันจะเข้าต้นเดือนหน้าประมาณเดือน หน้าเดือนอะไรล่ะเดือนหน้าเดือนกันยานะตอนนี้คือของเราเนี่ยจะเป็นพลาสติกเกรด A เหนียวนะอย่างดีนะทุกคนแล้วก็ล็อตการผลิตจะเป็นล็อตใหม่ด้วยนะแต่เหลือเท่านี้แหละ เดี๋ยวพามาดูเลยว่าของใหม่แค่ไหนนะของเราผลิตล็อตต่อล็อตนะทุกคนอันนี้เป็นล็อตเดือน7นะก็ประมาณแค่เดือนเดียวอะทุกคนมันไม่ใช่ของเก่าค้างสต็อกหรือไม่ใช่มือสองแต่อย่างใดเลยเด้อถ้าคลิปตะกร้านี้ไม่ขึ้นนะก็แปลว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรแอดมินไม่มั่นใจนะลองคอมเมนต์มาอีกรอบนึงนะ ตอนนี้ที่พร้อมส่งก็จะมีเป็นรุ่น25ลิตรนะเดี๋ยวแอดมินพาดูขนาด25ลิตรนะ นี่25ลิตรเป็นขนาดที่เล็กที่สุดเท่าที่ถังแช่จะผลิตมานะถ้าเล็กกว่านี้น่าจะเป็นกระติกน้ำแล้วเด้อ25ลิตรแล้วก็ต่อไปเป็นรุ่นนี้เลยทุกคนสีแดงๆนี่แหละเหลือน้อยมาก40ลิตรเป็นใส่น้ำแข็งได้1กระสอบเนาะ แล้วก็60ลิตรนี่60ลิตรเนี่ยจะใส่น้ำแข็งได้ประมาณกระสอบครึ่งนะทุกคน60ลิตรแล้วก็จะมี200ลิตร100ลิตรอ่ะสต็อกมันอยู่อีกที่หนึ่งแอดมินขี้เกียจเดินนะดูแค่นี้ไปก่อนเด้อถ้าเพื่อนมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะเดี๋ยวแอดมินทำคลิปตอบกลับให้เด้อ